สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 6,000 บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Nissan x-trail เครื่องยนต์ 2 ผ่านเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2011 ค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ กว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยนะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทค่ะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ รถสวยน่าใช้มากๆเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถ SUV สภาพสวยกว้างขวางนั่งสบายนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ เครื่องยนต์เบนซินค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ ขนของได้เยอะเบาะก็สามารถพับได้ด้วยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 cc เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ สภาพดีน่าใช้บอดี้สวยไม่มีอุบัติเหตุค่ะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แค่ฐานเงินเดือนคนซื้อ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ Nissan x-trail เครื่องยนต์ 2 ผ่านเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2011 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ